มาแล้วครับท่านผู้ชมนะครับคลิปนี้ผมจัดรถตู้สุดพรีเมียมมาให้พี่ๆรับชมกัน คันนี้เป็นเจ้า Toyota Alphard นะครับ สองจุดห้า Hybrid X ตัวนี้ได้เป็นโฉมปี สองพันสิบเก้า เลย เป็นสีขาวเดิมโรงงานแบบนี้ สภาพสวยมากเป็นรถบ้านมือเดียวนะครับตัวนี้นะครับออปชั่นมาครบจัดเต็มภายในเนี่ยเขาจะได้มาเป็นเบาะผ้าสีเบจแบบนี้ สภาพเดิมมากพวงมาลัย multifunction Adaptive Cruise Control มีครบ ไม่ว่าจะเป็นระบบแจ้งเตือนก่อนการชนแจ้งเตือนออกนอกเลน เลขไมล์คันนี้เพียง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน โลเท่านั้นนะครับมาพร้อมจอกลางแบบทัชสกรีนกล้องมองหลังมีให้ครบนะครับตัวแอร์แยกเป็น สาม โซนเลยนะครับมีสามารถปรับเป็นออโต้ได้มาพร้อมเกียร์ออโต้นะครับด้านคอนโซลเนี่ยจะได้เป็นลายไม้สวยๆเดิมๆแบบนี้นะฮะและดูด้านหลังนะครับตัวนี้ประตูสไลด์คู่เลยนะครับใครหารถครอบครัวอยู่นะครับไม่ควรพลาดตัวนี้ขับขี่ดีมากนะและที่สำคัญนั่งสบายเบาะผ้าสีเบจนะมาพร้อมหลังคาซันรูฟจอกลางไฟ ambient light มีให้ครบเลย รับประกันบอดี้ทุกอย่างว่าไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีหรือว่ากอใหม่นะครับคันนี้ประหยัดจากป้ายแดงไปแล้วเกือบ สอง ล้านบาทนะครับกับราคาค่าตัวเพียงแค่ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับฟรีดาวน์ตกผ่อนแค่เพียงเดือนละประมาณ สองหมื่นหกพัน กว่าบาทนะครับใครสนใจอยากเป็นเจ้าของคันนี้นะครับติดต่อหาผมได้เลยครับ ศูนย์ หก สอง สอง หก เก้า ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ นะครับหรือแอดไลน์เข้ามาเบอร์นี้ได้เลยนะครับ